ไอ้สมชาย โอ้ ลุยต่อสมชาย สวัสดีทุกท่านนะฮะตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟโลกิกับ day ที่ 6 แล้วนะครับผมวันนี้ไม่ได้มา guild war วันนี้มาเก็บเลเวลนะครับผมมีไอ้สมชายไงมานะครับผมแล้วก็มีพี่สาวน้อยตาเป๋วมากุศลแล้วก็มีใครมาไม่รู้อีกคนคุโรโร่ลูซิเฟอร์โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้เราไปเก็บเลเวลกันดีกว่าครับไป ลุย ลุย นี่ครับผมตอนนี้พีทรู้งานนะผม AB ตอนนี้ดูชื่อตี้นะฮะคิ้วหนาดูดเท่านั้น นะครับผมก็ตามชื่อตี้นะฮะ จะไม่เก็บเลเวลเลยนะฮะจะให้ไอ้สมชายมันตีไปนะครับไอ้สมชายนี่ผมไม่รู้เหมือนกันนะมันเป็นใครนะ อยู่ๆมันก็มาเดินข้างผมผมก็เอ้ยไอ้สมชายไปเวลกันไหมเออเอาดิ มึงเลเวลเท่าไหร่วะเดี๋ยวผมถามมันก่อนนะเดี๋ยวบางคนไม่รู้มันเท่าไหร่ไอ้สมชาย ไอ้สมชายมึง ไอ้สมชาย เวลอะไร ชิลืมแชร์ว่ะ55กวนตีน เวลไร55ดูดีมันขำอย่างเดียวขำอีกแล้วพ่อเป็นตลกเหรอ เวลไรก็บอกว่า55เอาดีๆจะหัวเราะอะไรนักหนา ดูดีมันกวนตีนนะมัน55เวล <laughs> เดี๋ยวเร็วต้องเร็วดูครับใครไม่รู้ว่าเวลาเราเวลยังไงนี่ดูเวล <laughs> โอเคเวล5ของจริงครับผม ไปของจริงว่ะ เวล55ผมก็ตูก็55ขำทำไม เสือกเอา <laughs> ขำทำไมโอ้เซิร์ฟโลกินะฮะ คนเยอะเลย ตอนนี้เราก็แชร์แล้วนะครับผม เป็นไงเป็นไง สมชายพาเวลนะฮะสมชายใส่หอกว่าสมชาย เปิดหอกให้คนดูหน่อยนี่ดูหอกสมชายนะฮะบวก2นะครับผมหอกแมวน้ำ โคตรน่ารัก โอ้ หอกมึง โคตรฟุ้งฟิ้งเลย หอกแมวน้ำหอกแมวน้ำใส่แว่นด้วยนะแล้วดูในกระทั่งใช้โดยอาโคคาร์จะเพิ่ม critical บวก9แล้วมันเป็นครูไซเดอร์ครูสายอาโคโอเคครับผมอันนี้อาจจะเป็นไอขวดกับชาติมาเกิดที่เซิร์ฟโลกินะฮะสมชายไงนะครับชื่อคลิปนี้จะเป็นไอคิวหนาตะลุยกับสมชายและผองเพื่อน เคยไปดูงานมารูน ไฟ5ไหมเหมือนจะมีข่าวมานะครับว่าไอมารูนไฟนี่จะมาบอกว่านี่จะไปดูแต่ยังไม่เคยดูมารูน1 ถึง 4กลัวดูไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวไปดูด้วยเอามึงคุยเรื่องเดียวกับกูปะเนี่ย ไปต่อครับอ้าวนี่ไงไอ้คูโลโลถามที่คูโลโล เวลไล ซีซี บอกว่าอดแชร์ไม่ได้ แชร์ไม่ได้ครับ เฮ้ยสมชายมึงไปบอกเขาทำไมคนดูดมันก็เพิ่มดิไอ้สมชาย มึงบอก งี้คนดูดก็เพิ่ม โอ้โหเอาไหม ไอ้สมชายนี่มันเป็นคนดีเหลือเกินนะครับดีไม่ห่างเหินนะ ดูดไม่ได้ งี้ดิ โทษทีนะ ผมไม่มีคูณจ็อบป่ะดิ ถ้ามีคูณจ็อบนี่จะไวกว่านี้นะคลิปนี้ต้องขอบคุณพี่สาวน้อยตาแป๋วด้วยนะครับผมแหมมาช่วยทุกคลิปเลยบอกว่าไอ้สมชายกดคูณปะกดเลยก็ได้ ไม่ ถามว่ากด ถามว่ากดไหมกดอ๋อตูไม่มี ทำไงดี ทำใจ <laughs> โอ้โหไม่ซื้อให้ตูหน่อยเหรอ เงินจะกินข้าวยังไม่มีเลยโอ้โหเฮ้ย น่าเศร้าว่ะ อ้าวอย่างนี้ยังไงครับเดลมาอย่างนี้ โอ้โห สุดยอด ไม่รู้จะตอบแทนอะไรดีอ่ะเอาเป็น ยูนิคอร์นโอ้ยหมวกลักว่ะ ต้องจำยองให้อ่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่สาว ส่งจุ๊บไปหนึ่งทีอ๋อกดเลย บูหมดแล้วบอกนะ จัดมาแล้ว4กล่องบอกว่าไม่ถามหรอ จะเดวให้อะไรเงี้ย ไม่ถามหรอจะเดวให้หรออะไรเงี้ย ถามใหม่ถามใหม่โอเค บูหมดแล้วบอกนะ จะเดวให้ <laughs> มึงช้ารู้สึกมันช้านะวะจะเปิดแบบให้ไปซื้อที่มอเฮ้ ผมใช่ถึงกับช็อกเลยฮะช็อกเลยยังไง บอกว่าไปอนุบิสไหวไหมแค่มีหอกก็ไหวเอาดิ ไปดิไอ้สมชายนี่มันใส่หอกไม่อยากจะด่ามันจริงนะ มึงใส่หอกไปนะทำเชี่ยอะไรเนี่ย ฮิตบวก10ไม่ออกมาเจอในมอหรอกแล้วดูเสื้อของ โนวิดเสื้อนี่ไม่มีเสื้อแมวน้ำไม่มีเสื้อแม่มดด้วยนะ หอกผมไหวไม่มีเสื้อ เอาเรื่องว่ะ มันจะแค่หอกผมไหวผมอยากดูหอกมันจริงเลยว่ะ เดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนถึงหน้าปากถ้ำเลยดีกว่านะครับผม ไม่รู้ว่าผมจะตายก่อนหรือเปล่านะ เนี่ยแหละครับผมทางนี้ก็สามารถไปได้เอ้ยเฮ้ยเอ้ยค้างคาวอู้ฟืบถ้าตายนี้ไม่รู้จะติดต่อ <laughs> ไม่รู้จะติดต่อยังไงเนี่ยนะการสื่อสารตอนนี้เหมือนจะแบบว่าติดต่อไม่ได้เลยถ้าตายไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอหมาเจอหมาหมากัดหมากัด หมากัดหมากัดอย่ากัดหมากัดเดี๋ยวตอบกัดครับ พอแค่เดินก็ลำบากแล้ว เวล42มันทำอะไรที่นี่อื้ออื้อ จะถึงชั้น3แล้วอีกนิดเดียว โอเคครับผมถึงชั้น3แล้วต่อไปไปชั้น4โอ้ยมาดุก no no เอ้ย <laughs> เหมือนรู้ว่าจะตายบอกว่าผมใคร ผมใคร จะมาบอกว่าผมตายได้ไง อ๋อ GG หนึ่งทีครับผม เมื่อกี้นี้นี่ใจตกจุดสุ่มเลยนะมาดุกไล่ skill โอเคครับผม อยู่กันครบหน้าพร้อมตาแล้วนะครับผมไป เดี๋ยวเดินเป็นเพื่อน เอาเรื่องว่ะ ไอ้สมชาย ไอ้สมชาย โอ้ ลุยต่อสมชาย สมชายลงมา แทงไหมจึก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  สู้เขาไอ้สมชาย โอ้โหก็จะตายไอ้เชี่ยลืมแบ่ง สมชายแทงวัวเปลี่ยนชื่อแล้วนะ สมชายคนกับวัวดูดิวิ่งแต่วัวอย่างเดียวเลย <laughs> โอ้โหสุดยอดครับผมมีคนซับ ขอจุบไปทีหนึ่งนะสมชายแทงวัวดิไม่แทงกูทุบนะ ทุบวัวแล้วทุบมึงเนี่ย เฮ้ยไอ้สมชายข้างหลังเรียบร้อยโอ้ตายปุ๊บเกิดปั๊บไอ้สมชายอย่านิ่งไอ้สมชาย โอ้โหอดแดก หุยคิดติกรอคิดติกรอ โอ้โห เอาไอ้สมชายลุย ลบลบโอ้โห ไอ้สมชาย มึงลบเป็นไหมภาระจริงๆ กูเนี่ยภาระจริงๆไอ้สมชายเนี่ยมันจะวนเวียนอยู่แต่มุมนี้นะ ไอ้สมชายไปตรงกลางไหม โอ้ย มัวแต่พิมพ์ ถามว่าพี่เปี่ยวนี่หมดไปเท่าไหร่นะฮะสำหรับการมาแทง <laughs> ทั้งวงทั้งไว้นี่ไปหมดแล้วฮิวคงไม่ทัน ไอ้นี่มันก็แทงไม่โดนสักทีเลยดูดิ หลบหลบ มันต้องงี้ดิวะ ฮึบ เรียบร้อยไปหวานกู โอ้ยโคตรลำบาก เวลอะไรวะเนี่ย ชุบตีครับพี่ชาย <laughs> ไอ้ลำใจมึงตายโอ้ยภาระจริงๆอุ้ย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 ฮิวทำไมเรายังไม่ฮิวฮิวมันอ่านว่าฮิวไม่ใช่เฮล ยังไม่ฮิวอีกยัง โอเค แหม ยืนตกใจนะฮะ โอ้ยงู งูจะกัดงูจะกัดงัดตะกู50 เปอร์ สู้สู้ สมชาย หลบไอ้สมชายหลบ เรียบร้อย ไปเกิดดุคตินะฮะเอ้ยสุคติ หลังเข้าหลังเข้า โอ้มันเยอะมากมันเยอะมากตอนนี้ผมกำลังไล่หนีอยู่โบโบ โบ 70บอกว่า70 เปอร์ละ ไป Road to 50นะครับผม อย่าลืมนะครับผมสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะครับผมมีหอกแมวน้ำนะฮะเก็บไว้เลยนะฮะ ราคาลงแน่นอนครับผมไอ้นี่เอามาแทงทีเนี่ย บอกว่าตอนแรก หอกขาย 300,000 พอมารีวิวปุ๊บ 50,000 50 จะออกเปล่า ไม่รู้ ไปต่อครับผม เฮ้ยจะเจอน้องต่อแล้วครับน้องต่อจะไม่ตอบโต้ ลุยน้องต่อโบโอ้โหเกือบไปแล้ว จับแล้วจับแล้วจับแล้วอีกตัวเดียว อีกตัวนะครับผม เนี่ยแหละจบตัวนี้ อัพแน่นอน อ้าวโหไม่อัพว่ะ ไปต่อครับผม อีกตัวอัพแล้ว อะไรอย่างงดิอย่างงดิอย่าหลอนดิ เออเฮ้ยเฮ้ย โนวิดจะตายครับช่วยเหลือกันแทง แทงเอา แทง ลบ โอ้โหอีกแล้ว เรียบร้อยครับผม ไป กลับ เหนื่อยมาก โอ้โหเดินไม่ตรงวาร์ป สำหรับวันนี้ก็ถึง50แล้วนะครับผมขอบคุณไอ้สมชายมากนะที่มาพาเวลนะครับมันเป็นใครไม่รู้นะครับผมแต่ว่ามันก็มาพาผมเวลแล้วนะฮะขอบคุณมากนะครับผมไอ้สมชายถ้าดูคลิปนี้อยู่นะฮะ แล้วก็พี่แป๋วนะครับผมคนดีคนเดิมนะครับนางฟ้าเซิร์ฟเวอร์โลกินะครับไปช่วยมานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปด้วย สมชายไงจะใครล่ะกับหอกแมวน้ำที่หายไปนะครับผม3อัน สำหรับใครมีอยู่นะครับอย่าลืมเอาไปใช้นะครับดีมาก ดีจริงๆดีจนมิดนะฮะเจอกันคลิปหน้าครับผมจะเป็นเก็บเลเวลหรือว่าจะเป็นวอลอะไรสามารถติดตามได้และอย่าลืมกด Subscribe นะฮะสำหรับใครที่ยังไม่กดคุณดูอยู่ทุกวันนะครับแต่ว่าถ้าคุณไม่กดก็เท่ากับว่าคุณไม่กดนั่นแหละครับผมคุณต้องกดนะครับผมอย่าลืมกดนะกดที่มุมซ้ายล่างนี้ครับอย่าลืมกดนะฮะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ